เออ นี่ไอ้
แจ๋วเลย
นี่ สุดยอดเลย
กูจะดูทูมไรเดอร์มึงจะเปลี่ยนหาพ่อมึงนะ
มึงคิดว่ามึงสวยเหมือนทูมไรเดอร์นักหรือไง
สวยไม่สวยมึงมาเอากูทำไม
วันนั้นถ้ากูไม่ยืนเยี่ยวนะมึงไม่ได้กูหรอก
มึงคงคิดว่ากูวิ่งชนมึงที่ท่า
มึงมีปัญหานักหรือไง
เอ้า1 บวก 1เป็นเท่าไหร่
2ไง
พวกเราจะต้องกำจัดยาบ้าออกมาจากหมู่บ้านของเรา
ไอ้ลักษณะยาบ้าเนี่ยมันเป็นไงครับ
ไม่รู้อะแต่มัน ขาวอวบใหญ่ดีเหลือเกิน
แล้วลักษณะเม็ดของยาบ้าเป็นไงครับ
เม็ดยังไม่เห็นมันต้องงัดเอามันขึ้นมาดูนะ
ที่พูดในยาบ้าแหละฮะ
นมครับ
โทรศัพท์เข้ากดสั่งเอาไว้ครึ่งพันล้านเลยเหรอฉันยกให้อย่าให้ยกตกเข้าใจไหม
หุ้นขึ้นเหรอครับ
ตำลึง
เรื่องใหญ่แล้ว
เรื่องอะไรใหญ่วะ
เรื่องใหญ่กว่าตำลึงไหมวะ
ไม่ดูเวลาก็ไอ้เหยินที่ชุมชนนะเด็
ทำไม
มันปลุกระดมชาวบ้านให้ต่อต้านยาเสพติด
เก็บแม่งเลย
คุณพระช่วย
ไม่ได้กินกูหรอก เป็นไงล่ะท่าสวยไหม
ตายเหอะเกิดมาเพิ่งเคยเห็น เฮ้ย
เป็นไรกบ
เฮ้ยขัดลำกล้องไอ้ห่าไม่เคยพาปืนเข้าซ่องนี่หว่า เฮ้ย
เฮ้ย
โดนด้วย
ตายเถอะ หลบต้องหลายลูกไม่โดน มาโดนลูกเหี้ยๆอย่างนี้เอง
ว่างมากนักใช่ไหม ผมเสียศักดิ์เบอร์หนึ่งพรรคประชาเพื่อไทยให้การสนับสนุนหน่อยนะครับ
อยากได้ของเล่นอันนี้
มันไม่ใช่ของเล่นนะลูกนะอยากได้อะไรบอกเสียศักดิ์ได้
ได้เลย
นะครับแล้วก็โอ้ หนูจะเพิ่มเพิ่งอะไรนักหนาเนี่ยอยากเล่นใช่ไหม อ่ะอยากเล่นลูกสิบเลยลูก ใส่นิดนึงใส่นิดนึงโอ้ท่อน้ำใกล้จะไหลแล้วอ่ะให้นิ่งๆหนักๆนี่
ใจเย็นเสียหาเสียงอยู่เดี๋ยววันนี้ดักตบที่โรงเรียนให้
ถ้าผมไล่เป็นผู้แทง ต่อไปนี้ น้ำจะไม่ท่วม
ท่วม
ทำนานาก็ไม่แล้ง
แล้ง
แล้งก็แล้งไม่นาน
นาน
ผมเป็นคงลีไม่ใช่คงเลว
เร็ว
ผมรู้จักบ้านคุณ คุณออกมา5 โมง 6 โมงผมรู้แต่คุณไม่รู้จักบ้านผมผมมาจากไหนคุณรู้ไหมคุณทำอะไรเรื่องยาเสพติดขายที่ไหนอยู่ที่ไหนบอกมาเลย
แล้วจะทำไม
ผมจะไปซื้อ
นางอ่ะ คุณเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์คุณจะไปซื้อยาเสพติดได้ยังไง
จะลอกซื้อไงควาย
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้แดกกูหรอก
ไม่ได้แดก
ไม่ได้แดกเลย
มวยยิบมังเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย พยักในตัวเองเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย